สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ มาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับ ผมพี่น้องอาทิตย์นี้กะเข้ากะเช้าเป็นมื้อแรกของอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็เป็นจันทร์ที่สามสิบนะครับ ผมพี่น้องเลิกงานห้าโมงครับ เพราะว่า โอ ที ตันแล้วนะครับ ผมพี่น้อง โอ โอ ผมเต็มแล้ว เขาบ่ให้เฮ็ดแล้วนะครับ ผม มื้อนี้ก็ออกห้าโมงอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็สามสิบเอ็ดนะครับ ผมวันนี้วันที่สามสิบ สองมื้อนี่คือว่าได้ออกโอยาวเลยนะครับ ผม แต่ถ้าเป็นรุ่นนำกันถ้าเบิ่งวันเดือนเดือนพฤศจิกาวันที่หนึ่งมันจะได้เฮ็ดบ่นะครับ ผม แต่ว่าเดือนหน้านี่หัวหน้าก็บอกก็แล้วว่าน่าจะได้โอโอน้อยว่าซั่นแล้วเดี๋ยวเบิ่งงานก่อนว่าซั่นหัวหน้าบอกแล้วนะครับ ผมพี่น้องค่ะรอลุ้นนำกันนะครับ ผมว่าเดือนพฤศจิกายนนะผมสิได้โอเท่าใดนะครับ ผมพี่น้องโอ้สบายได้เหรอครับ ผมเฮ็ดเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้แล้วมาออกโอทีหลังสิก็สบายดีพี่น้องเอออากาศก็สิเป็นครึมๆจักหน่อยพี่น้องนะอันนี้ห้าโมงแลงนี่ครับผมสิมืดแล้วเด้นะครับ ผมพี่น้องเนี่ยนะครับ ผมตอนนี้ห้าโมงแลงคันเบิดแดดนี่แม่นเย็นโลดพี่น้องคันมีแดดนี่สูงอุ่นๆอยู่นะครับ ผมคันถ้าแดดเบิดแล้วบัดเนี่ยโอ้ยเย็นจ้อยๆครับผมพี่น้องพี่น้องเบิ่งมือโลดเพิ่นหากระด้างเลยครับ ผมนี่คันเบิดแดดแล้วสิเป็นลักษณะนี้แหละคันถ้ามีแดดนี่อุ่นพอดีเลยเด้ฮ่าไหมอยากนอนครับผมอู้ง่วงบ่คักพี่น้องง่วงคักง่วงแน่ง่วงอีคักอีหลีดิโอ้ยเนาะนี่แหละคันถ้าเปลี่ยนกะแล้วพี่น้องมันมันทรมานจังซี่แหละครับแต่มันก็ดีอย่างนึงเนาะถ้าเข้าสองอาทิตย์สองอาทิตย์เปลี่ยนมันก็สิเพลียโพดเด้ผมว่าอาทิตย์นึงเปลี่ยนอาทิตย์นึงก็ดีคือกันแต่ว่าคันมื้อใดเปลี่ยนจากกะดึกมากะเช้าแล้วมันจังอะพี่น้องโอ้ยอยากหลับเป็นหยังครับผมมื้อนี้อยากหลับตั้งแต่กินข้าวสวยแล้วพุ่นครับผมเฮ้ยมือตาก็บ่ขึ้นเนาะนี่แหละครับผมเป็นบรรยากาศเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งจากโรงงานมาหม้องพักนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นบ้านคนญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นบ้านคนไทยนะครับผมก็สิมีอยู่เซิมนี่แหละเนี่ยที่บ้านหลังนี้มันก็หลายคนอยู่นี่ห้าหกคนบ่ได้ครับผมเบิ่งจักรยานพุ่นฮอนบ้านตัวผมนะอันนี้ก็บ้านคนญี่ปุ่นอันนี้ก็บ้านคนไทยนะครับฝั่งนี้ก็บ้านคนญี่ปุ่นฝั่งนั้นก็บ้านบ้านคนไทยเด้นะหลังคาแดงๆนะครับอันนี้ก็บ้านผมอันนี้ก็บ้านบ้านคนไทยนำกันนี่ครับผมหดผักก่อนพี่น้องหดผักก่อนครับไม่ได้หดผักหลายมื้อแล้ว <laughs> มันตายไปแล้ววู้ผักผมก็เลยแต่กำลังกำลังสิงามได้สะระแหน่กำลังปรุงครับปลูกไม้นี่ครับผมพี่น้อง ผักแพรวย่างงามเลยครับผม โอ้ยญี่ปุ่นมากวนนานผักไม้เราเด่นครับ ถ้าเบิ่งผักเรา เราปลูกผักอีอย่างแน่เราบ่ได้กิน เราก็บ่ค่อยขึ้นมาดอกพี่น้อง เอาไว้นี่ละ ไม่ มันบ่เมื่อยเท่าใดดอกมันมันอยากนอนแล้วมันแล้วมันเพลียครับผมพี่น้อง ในถุงอีหยังเนี่ย มันขยะบ่เอ้ย เก็บกัน โอ้ฟ้าขอทางเนี่ยอยู่ข้างตึกแปลนดีดีวะ ฮ่าแม่แม่ ง่วงนอนครับผม ผมเซ็ตอย่างกินเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเอาหั่นมาไว้อยู่เอาอัน เอาหัวใจหมูออกมาแช่ไว้ครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้องหัวใจหมู ซื้อมาแล้วก็เอามันใส่น้ำแข็งไว้ก็เอามาละลายไปบาง พักเที่ยงนะครับผม แต่ว่าแนวกินแรงของผมก็ชื่อว่ากินให้ดอก ถ้าให้กินแต่เว้นหลายบัดนี้ดึกมาซอสสิหลับสินอนบัดนี้หิวข้าวอีกคือเก่าบัดนะครับผมพี่น้อง แต่ว่ายามใดเวลาเขาสิกินนี่ เฮ็ดหยังไว้กินเนาะมื้ออื่นนี่ เราต้องเฮ็ดแนวไว้กินมื้ออื่นซะก่อนพี่น้องมื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนูก้อยอันนี้ ก้อยไข่หลังหมูนะครับผมนี่ ก้อยไข่หลังหมูเฮ็ดไว้กินสวยอื้อมื้ออื่นครับผมนี่ไป เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันครับผมแซ่บๆเลยนะครับก้อยไข่หลังหมู ที่แหละครับผมหลังเลิกงานพี่น้อง คิดเรากินไว้ก่อนครับผม เอาไว้ได้กินสวยมื้ออื่นพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูไอ้ก้อยอันนี้ ก้อยไข่หลังหมูนะครับผม แซ่บๆเลย คิดเรากินแล้วอาบน้ำตัดคลิปนอนต่อไปที่นะครับผม ยังคือว่ากินข้าวแลงง่ายที่คันกินข้าวแลงห้าโมงแลงเด้อ บ่เกินสามทุ่มก็หิวข้าวอีกพี่น้องก็ได้มากินข้าวอีกคือเก่าก็ผมที่ว่ากินแค่นั้น อันนี้เซตไว้เป็นเมนูมื้ออื่นนะครับผม มื้ออื่นตอนสวยนะครับเพราะว่ายามมื้อเช้าผมบ่กินข้าวดอก ผมที่กินแต่ยามมื้อสวย ยามมื้อแลงก็มาเฮ็ดกินเอาจังซี่นะ ง่ายๆก้อยไข่หลังหมูแซ่บๆเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วดิพี่น้อง ก้อยไข่หลัง เฮ็ดใส่ต้มข้าวก็แซ่บเด้มื้อนั้นก็เด้มันหอมมันย่ำปุดๆดี เฮ็ดไปหมูซุหมูกระทะก็แซ่บนี่ นี่ละคันออกโอมาก็ได้ก็สิประมาณนี้แหละครับผมเฮ็ดให้โยนให้กินจังซี่ล่ะ สบายได้ละคันออกห้าโมงอะ แต่ว่ามันมื้อนี้กันสิเพลียแน่คือว่ามันมันเปลี่ยนกะอาทิตย์นี้นี่เข้ากะดึกอาทิตย์นี้มาเข้ากะเช้าบัดนี้พี่น้องมันยังปรับ มันยังปรับเวลานอนบ่ครับพันบ่ทันได้ลงตัวเท่านะครับผม นี่ ก้อนเดียวพอแล้วซ้ำนี่ก็ได้คาบหนึ่งแล้วนะพี่น้องนี่คาบสองคาบเราใส่ผักเข้าไปอีกนะครับผมเดี๋ยวต้มซะก่อนไปนะพี่น้อง ต้มให้มันสุกซะก่อน ค่อยเอามาก้อยนะครับผม นี่ ใส่รสดีอีกหน่อยครับ รสดีแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงนัว นี่เดี๋ยวรอหม้อฟดค่อยเอา หัวใจหมูใส่ลงกันบัดทีนี้ รายการแล้วครับผมต้มไว้สักก้อนบัด นี่ โอ้ ไปต้มไว้นี่แล้วพี่น้องไปเก็บผักบัดนี้นะครับไปเก็บผักสะระแหน่ผักแพรวมาใส่แซ่บๆหอมๆครับผม โอ้เห็นบ่มืดตึบแล้วครับผมพี่น้องขาวเดียวนึง ตอนย่ามมาห้องยังไม่ได้มืดปานนี้ให้เด้เนี่ย ตอนนี้มืดตึบแล้วนะครับ เก็บผักกัน ห้องก็หดน้ำนึงเนาะบางหันก็ได้ว่ามันสิบ่เฮ็ด ก้อยอันนี้ผักแพรวงามๆเด้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ซื้อนำรถไถแล้วบัดนี้เอามาเหน็บเอาพี่น้องนี่ เพราะว่าผักส่วนนี้มันเกิดง่ายนะซุมผักแพรวซุมสะระแหน่จังซี่นะ นี่ครับผม ใส่แต่ผักแพรวสะระแหน่กำลังงามที่พุ่นสะระแหน่กำลังสิปรุงครับ เสร็จแล้วพี่น้องปลูกไว้ก็พอพอพอได้เก็บกินอยู่ พอได้กันแก้ขัดอยู่ดิ ใส่ลาบเป็ดลาบงัวจังซี่นะครับผม นี่ แต่ว่ามันก็สิเริ่มสิหนาวแล้วมันเริ่มเริ่ม มันเริ่มสิบ่ปานใดแล้วนะครับผมพี่น้องถ้าแม่นช่วงร้อนๆบางหั้นดิโอ้ยงามคักครับผม ใบบักใหญ่ใบ เขียวยาวโอ้ยรวยยาวรวยสวยพุ่นล่ะครับผม นี่เรียบร้อยแล้ว อืม แห้งค่ำมาแห้งเย็นเด้พี่น้อง อุณหภูมิก็ลดลงลดลงมื้อแลงนี่ต่ำสุดต่ำสุดต่ำสุดมื้อแลงนี่แปด แปดองศาประมาณช่วง ช่วงหลังเที่ยงคืนไปนะพี่น้อง หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไปฮอดไอ้ฮอดเจ็ดโมงเช้าประมาณแปดองศา จังผมว่านะครับผมแฮ่งนับมื้ออุณหภูมิแฮ่งแฮ่งแฮ่งต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆจนว่าสิฮอดพู้นแล้วหลังสงกรานต์ไปพู้นแล้วครับผมค่อยสิไคแหน่บัดนี้พี่น้อง หลายเดือนอยู่ นี่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้นะแล้วครับผมเทน้ำออกก่อนบัดนี้พี่น้อง ง่ายๆได้เฮ็ดอันก้อยเฮ็ดลาบมื้อนี้ โอ้ ผม เรียบร้อยแห้งเป็นแห้งเป็นจุกๆจักหน่อยไม่ให้น้ำมันแห้งหลาย อืมยังนัวครับ ผงนัวครับพริกป่นน้ำปลา น้ำปลาแดกจักหน่อยครับผม มันค่อยนัวมันค่อยหอมดีตัวพี่น้องเมนูลาบเมนูอันนี้ใส่น้ำปลาแดกนะครับน้ำมะนาว อืม ตามด้วยข้าวคั่วครับบัดนะ จวดจาดป่ะครับผมคาเดียวพี่น้องเสร็จแล้วใส่หอมลงไปเลย ผักแพรว อืมหอมมาคักวะพี่น้อง นี่ครับผมเรียบร้อยพี่น้อง ง่ายๆจวดจาดฟาดบึ้มเลยครับผม ก้อยไข่หลังหมู ไหนซิมให้เบิ่ง อืมว่ะนี่ครับ อืม สุดยอด เรียบร้อยครับผมง่ายๆเลยเอาไปกินตอนสวยมื้ออื่นครับพี่น้อง ก้อยไข่หลังหมู นะครับผมจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องเลิกงานมาให้เรากิน บ่พอสิบห้านาทีเลยเสร็จแล้วครับผมอันนี้บ่บ่บ่ได้กินแรงครับผมนี่เอาไปกิน เมื่อวันอังคารตอนพักเที่ยงนะครับผมพี่น้องนี่ได้คาบนึงพอดีนะครับผมแซ่บๆเลยง่ายๆนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดไว้เองสิล่ะเลิกงานมาแล้วบัดนี้ มื้ออื่นเช้าตื่นสวยๆอาบน้ำกับเฮ็ดงานโลดจังซี่นะ มันเฮาค่อยบ่ได้มามางมมางมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยากนะครับผมเลิกงานมาก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ เขาว่าผมอยู่ผู้เดียวเนาะถ้าอยู่นำกันกับหมู่สองคนก็ หมายก็ถ้าได้เข้าคนละกะก็ต้องรอให้หมู่ตื่นก่อนพุ่นล่ะพี่น้องก็จะได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้บ่ล่ะอันนี้อยู่ผู้เดียวมาเลยสะดวกสบายในจักหน่อยจังซี่นะครับผมเลิกงานมาก็เฮ็ดแนวกินไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้นะครับผมพี่น้องนี่ ยังมื้อนี้ล่ะเรียบร้อยเลยนะครับผมเอ้ากะซีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เลยครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมเลิกงานมากะ มาเฮ็ดแนวกินไว้ถ้ากินมื้ออื่นนะครับผมพี่น้องซ่อนแนวกินแรงผมมื้อนี้กะ พูดละจากสองสามทุ่มมื้อละค่อยสิกินนะครับผมพี่น้อง <laughs> คันกินแต่เว้นไหลมันก็ได้หิวข้าวไว้นะครับผมเนาะกะสิประมาณนี้เนาะบรรยากาศโดยรวมครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากให้เด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้องมีทั้งแบบน้ำพริกมีทั้งแบบธรรมดาผู้ใดมักแบบใดผู้ใดอยากอุดหนุนแบบใดครับผมทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอย่างจะถามอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวอาบน้ำอาบท่าตัดคลิปสักก่อนครับผมนอนหลับฝันดีสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ ไม่ เมนูง่ายๆจวดจัดฟาดบึ้มครับผม